เฮ้ยโยทุกคนสวัสดีนะคะ
เตะหน้าแม่งเลย
มึงจะมาเตะหน้าคนดูไม่ได้ มึงต้องสวัสดีคนดูก่อน อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้โปรไฟล์สวยมากเลยอ่ะ
โอเคช่างแม่งแหละ
ไอ้ตายคนแรกแน่เลยที่อยู่
ไป
อย่าไปหยอง
จริงนะคะ
เราเป็นไร เราไม่ใช่หมูหยองแต่เราเป็นกวาง
แรงค่ะตอนเนี้ย
อืมเป็นคนเดียวค่ะใครไม่กดคะอ้าว
อะไรหนีเลยเนี่ย
โอ้ยข้าวเล่นอีก
เล่นตัวอะไรดีนะ จำจี้ มะเขือเปาะแปะ กระเทาะหน้าแว่นปั๊ว
อ่า
วายนอตัน
จำจี้จริงไหมเหมือนล็อก
นอ
<laughs>
มง
จำจี้แล้ว
จำจี้ช่วงไหน
นี่จะเลี้ยงใหม่น้องกวาง
จี้ช่วงไหนเอ่ย
เราจะต้องชื่อน้องกวางว่า
นี้นะ ที่จริงไหม
กวางกวางมาก
นางบ่อง น้องตุ่มกับน้องบ่องมาผจญภัยกัน
มันแล้วชื่อบ่องนะไม่มีชื่ออื่นแล้วเหรอ
ก็น้องก็น้องหน้าบ่องอ่ะ เหมือนบ่องมันแบบผมบ่องอ่ะ น้อง
ทำไมถึงชื่อบอก
มันบ่องเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะ
วันนี้
อ่าจะโดน
ไหนที่นะ
ว้ายน้องบ่องน่ารักจังเลยอ่ะไอ้
อะไร
เหมือนหมาเลย
เออแมรี่กับเกส
<laughs>
ว้าย
แมรี่กับเกสเด้อ
แล้วเลือดดูเตือตัว
ว้ายน่ากลัวมากเลยอ่ะ
สลับฝั่งแล้วล่ะ
อยู่
เราอยู่ในเต็นท์นะเพื่อนๆ
อยู่ฝั่งน้องหมด
โอเคน้ำเหมือนหมาเลยไม่เหมือนกวาง
ไอ้น้องบ่องน่ารักอ่ะ น้องบ่องไอ้
ว้ายเสียงหัวใจมาได้ยังไง
หน้ากวางมายาคุมมากไว้
โอ๊ย
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วเซอร์
เสียโอ้ยเดินเจ็บ
ว้ายน้องบ่องน่ารักอ่ะ ดูน้องบ่องดิ
อ๋อว้ายเมายาคุมมาก
ตอนนี้คือเชื่อไหมว่าโฟกัสอยู่กับน้องบ่อง
อืม
ใครขึ้นรถไฟไปคะ
ฮะอุ้ยบ่องเบอร์หนึ่งกับบ่องเบอร์สอง
นะ
บ่องหนึ่งบ่องสองเชี่ยอะไรเนี่ย
ไหนคะ
แม่เกนมัน
ว้ายมาทำไมคะเยะคะอ้าว
ไรใครอะ
แป๊ก
ปลอกแปลกปลอกแปลก
แล้วที่หายไปไหนแล้ว
แปลกๆหึ
ไปเร็วหมาเมายาคุมมานี่เร็วตามมาแล้วลูก
มาเร็วน้องบ่องมาเร็ว
โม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 
น้องชื่อบ่อง
สรุปน้องชื่ออะไร
ไม่เอาเป็นเป็นหมาเมายาคุมอ่ะ
น้องชื่อบ่อง
เนื้อคุณ
น้องชื่อบ่อง
โยนทำไมมันเปลืองเลย
เอาสักชื่อได้ไหมอ่ะเอาสักชื่อหนึ่งได้ไหม
น้องชื่อบ่อง น้องบ่องกับพี่ตุ่น
มัน
ตาย
กล่อง
จิต <coughs> นักจิตรกรเรามาช่วยแล้ว ไหนวะ
เมื่อกี้ตำรวจมาวงแตกเลยอ่ะ
แต่มัน
ว้ายตายห่าหมดเลย
ก็ตกไปตาม อ้าว
อย่าพี่อย่าอย่าอย่าพี่หยุดหยุดหยุดพี่พี่หยุดพี่เออเออเออไปไปอ้าโอ้ เอาไงเอ่ยเอาไงเอ่ย
ไปก็ได้
พี่ครับ
อ้าวจิตรกรตายเลยเหรอ
อืม
จิตรกรคุง
เอา
อย่าทำร้ายจิตรกรคุงอย่ามึงมานี่อ้าย
เอา
จิตรกรตายแล้วน้ำมันน้ำหอม
เออ
วางเลย
ไอ้ห่า
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
เฮ้ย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 วาย ทำไม ทำไมเองไม่บอกข้า
ไม่คือ
ทำไมเองไม่บอกข้าว่านางน้ำหอมเพิ่งนั่งขอให้ความทุกข์อยู่แก่
อ่ะ
ได้ไง
เจ้า
แล้วเราก็เอาออกได้
เฮ้ยเซียเซียจ๊ะเซีย ใครวะ
อะไรนี่
ฮะ
ข้างหน้ามีแมรี่อยู่
จ้ะดูแล้วจ้ะ
ข้างหน้ามีแมรี่อยู่พี่ใจเย็นนะ
ไม่น่ารอดแล้วค่ะ เอาตรงๆนะไม่น่ารอดละ
ว้าว
เฮ้ยขึ้นขึ้นชื่อว่า ขึ้นชื่อว่าก้าวรอดอยู่แล้วใครเขาใครตรงนั้นอ่ะช่วยเราหน่อยได้ไหม
ชื่อว่า รอดอยู่แล้วด้วย
ขอบคุณนะครับคุณลูก้าจัง
โอ้ยน้ำแตกค่ะ
ว้ายน้ำแตก
ว้าน้ำแตก พิเศษว้าเชียร์
เฮ้ย
อะ
อ่ะไม่โดนตีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นึกว่าจะโดนตี
คิดเหมือนกันค่ะ
เครื่องสุดท้ายแล้วมึง ว้ายฮันเตอร์มา
อ่ะ
หนอแตกนี่แน่ ว้าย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 น้ำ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  อย่าตามข้ามาอย่า อย่าตีกู
ต้องจะเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
เร็วหน่อยได้ไหมครับเร็วหน่อยเร็วหน่อยได้ไหมเร็วหน่อยได้ไหมครับพี่เร็วหน่อยได้ไหมครับ
เครื่องใกล้เตรียมเครื่องแล้ว กำลังอยู่กำลังอยู่โอ้ยอย่าเพิ่งโน่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ๊ย เร็วนะครับเร็วนะครับพี่เร็วนะครับไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วเออ
วาย
ไม่ได้ อะเพื่อนนั้นน่ะเพื่อนนั่งไปแล้วอ่ะ ไปเร็วหน่อยตัน
เร็วหน่อยพี่
วิ่งไป
พี่ พี่
ได้แมรี่แมรี่ดักแมรี่ดักแมรี่ดัก
แมรี่เออ
จุดเร็วจุดเลยเอาจุดรอช่วย
ไม่ได้ โอ้ย
บาย
เบิร์ดเบิร์ด
จุดเร็วพี่จุดจุดจุดได้ไหมไม่ได้ดิอืม
โอ้ยฉันมาแต่ไกลเลยอ่ะพี่
สอง สามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่าเพิ่งจุดอย่าเพิ่งจุดอย่าอย่า
มันโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิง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 
ใครวะ
ปิงเหมือนกันปิงเหมือนกัน
โอ้ยเอาล้มล้ม
ลบจุด
ล้มคุณอาล้มคุณอาล้มล้มคุณอา
<laughs> ทำไมภาพมันเหมือนที่ในหัวว่าเลยวะ
ภาพในหัวคือ
นั่นสิ
ในผมว่าว่าอะไรปะช่วยเสร็จปุ๊บ
คุณนาวาย
ช่วยเสร็จปุ๊บอีนั่นล้มปุ้งจุดปุ๊ดเออให้เราไปช่วยไหม
อ๋อ นะเพิ่งนะคะ
มาช่วยก็ได้แต่ตาแดงอยู่อะสิ
นี่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปช่วยนะขอเวลาอีกสักแป๊บนึง
อีกแปดสิบ เอ้ยอีกแปดห้าวิแปดห้าวิอีกแปดสิบห้าวินะคะ
ขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วย
โอเคมาช่วยเราด้วยนะ
โอเคกู
มาแล้วมา
กูว่าไปช่วยแม่แล้ว
ให้ความช่วยเหลืออะอ้าว
มันมาแล้ว
มันมาแล้วอะ
แต่ไม่
เอาวันที่ช่วยเรานะว่าแต่ฮันเตอร์อยู่ไหน
ท่าน
ไม่รู้เหมือนกัน
เกรซอยู่ตรงสถาน
เออี
สถานีตรงเนี้ย
เออมันกำลังไปตรงไหนวะทางนู้น
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
โอ้อยู่สองฝั่งเลย
เดี๋ยว
ใช่จ้า ว่ารักกันรักโกด
ไปเลยครับพี่ โอ้ เดี๋ยวนะเสียงมันเสียงกง
ใช่ เขากำลังมานะคะ
กูเบิร์ตรงสถานีหนึ่งให้อยู่นะมึงไอ้เหี้ยใครโทรมาวะ อ้าว
ตำรวจหรือเปล่า
มีคนโทรมาน่ะ
วาย
ว้ายแม่มา
ว้า
ขอเปิดประตูก่อน
อีกยี่สิบวิ
ขอเปิดประตูก่อนได้ไหม
ตรงนี้เปิดได้เลยตรงนี้เปิดได้เลยเอ้ยตรงนี้ตีได้เลยไอ้ยช่วยได้เลยไอชิตี
ขอ ขอเปิดประตูก่อนได้ไหมขอเปิดประตูก่อนได้ไหม ขอเปิดประตูก่อนได้ไหมอ้าย
ว้า
วายช่วยด้วย
ว้า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยได้ไหมล่ะช่วยด้วยได้ไหม
ว้า
ช่วยด้วยเอาไปแล้ววะ
ไม่ได้มันว้า
ดีคะเนี่ย
วายไปแล้วเออเลิศ
แอก
วายเพื่อนตาย
มาเปิดประตูว้าคุณน้าว้า
คุณน้าคุณน้ามาแล้ว
มันมา
คุณน้าช่วยด้วย
ไหนเดียวเนี่ย โอ้ยหมดแล้ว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 
ไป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 สไลด์วี่ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่า
พ่ออยู่ไหน
อ้าย
ทำท่อ
ทออยู่หลังบ้านหลังบ้านมีเกรซอยู่
ป้าอ้าวแล้วเปิดประตูหรือยัง
ประตูไม่รู้
เปิดซีเปิดซี เปิดซีเปิดซี
อ่ะเรามาเอาจากสี่มาเมื่อกี้
เปิดซีอยู่เปิดซีอยู่
ว้ายอย่าเจอเลย
อัน
เกือบเธอเลยแล้วกู
หนึ่งเปิดหรือยัง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่เห็นหนึ่งไม่รู้หนึ่งไม่เห็นหนึ่งอะไร
อ้าวหนึ่งมาเปิดยังอ่ะ
หนึ่งจุกอยู่กับเกรซอยู่อย่าพึ่ง
หนึ่งอีกนิดนึง
ว้ายออกไปเลยนะอีสัตว์
เปิดสี่เปิดแล้วสี่เปิดแล้ว
เอ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยคุณนะ
อ้าว
วายประตูประตูอ๋อช่วยด้วย ไม่ไหวแล้วคุณนะ
สองยูสองยูสองยูครับ
ส่องใช่ไหม
อันนี้ฉัน
ไปจ้า
ส่องใช่ไหมไปแล้วอ้า
ไปไหนแล้วนะ
วายนกอ้าย โอ้
อ้าว
โอ้
อ้าวแล้วก็โดนต่อ
อืม
ประตูนี้ไม่มีใครเลยอ่ะ
นี่โดนลมแน่ เราล้มแน่
ว้ายเกตอีเหี้ยชิบหายหอยรอด
ยิงไปแล้วยิง
วะวะ
แล้ว
ดีค่ะขอบคุณที่มาช่วยนะคะ เร็วเราไปช่วยไหม
ไปช่วยไหมอ่ะ
เร็วพี่เร็ว
จะช่วยไป ถ้าจะช่วยก็ช่วยเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 
คุณน้าเร็วคุณน้า
ทันกูว่าไม่ทันอยู่ไกลมากเลยมึง
วะ เออไม่ทัน
เราให้แป๊บ
แต่ว่าแมรี่ แมรี่กลับไปหนึ่งเอ้ยกลับไปสี่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้ายออกหนึ่งเลิศเวอร์ รอดหนึ่งคน
จาก
จากแปด
แปลก
แมปที่คุ้นเคย
ๆว้าย
ถึงแม้จะคุ้นเคยแต่ตานี้จะไม่เหมือนเดิม
แน่ใจหนา
เราจะต้องรอดสี่น้องชื่ออะไรนะ
น้องไหน
น้องไหน
เนี่ยน้องกวางชื่ออะไรนะน้องดอยเหรอ
ชื่อ อ๋องชื่ออ๋อง
ไม่รู้อ่ะ
น้องดอย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปย้อนคลิปเราพูดเอานางบอก
ดอดอยเหรอ กวาง
<laughs> แย่ว่ะ จำชื่อน้องไม่ได้อ่ะโคตรแย่
ก็ตั้งชื่อใหม่สิ
น้องดอย
วาย
ไว้
ไม่ได้ใช้นั้นนะอุตส่าห์ทำมา
เฮ้ยมึงเจอตัวอะไรวะโจเซฟปะหรือว่าอีแก่วะ
อีแก่คือใคร เอาตัวเทียบเหรอวะ
โอ้ วายไม่มีหมอเลย
อีแก่คือ
อีอีแก่ตัวที่แบบสร้างสร้างโล่ได้อ่ะ
มันสกินอะไรอ่ะ
<coughs> ไม่ดิสร้างสร้างกำแพงได้โอเค
อ๋อ
ที่อยู่ตรง
ตานี้ไม่น่ารอดแล้ว
อืมไม่น่ารอดจริง
น่าจะรอดแร่แทนแต่ไม่เป็นไรเรามี
ไม่มีหมอ
บาร์เทนเดอร์อยู่กลัวอะไร
อ่าไปถึงได้มีเหล้าสองขวดนะคะ
ให้บาร์เทนเดอร์ฮิวศูนย์จุดห้าก็ได้นั่นแหละติด
อ้าวบาร์เทนเดอร์
ว้าวอยู่ชายฉันอ้าว
เอา ติดศูนย์จุดห้าละจบ
มันหมดเวลาแล้ว เสียหนึ่ง
เรียบร้อย
เออ ผมยาวใช่พี่ตัดผมหน่อยค่ะมัดผมหน่อย
<laughs> มึงอยู่ไหนอ่ะ
หนีข้างหน้าอยู่ค่ะ
ว้ายเชี่ยอะไรมา
มาแล้วค่ะ
ทนายอยู่
แน่จริงมาค่ะพี่แน่จริงมาค่ะ
โอ้กระตุกกระตุก
เอา
ว้าย
โอ้กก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 
ระวังมึงระวังระวังละละละระวังระวัง
ว้าช่วยด้วยตำรวจคุณตำรวจด้วยนะคะ
เขาตามมึงน่ากลัวเกินอ่ะบางทีอ่ะ
เอง
ใช้บิงไปแล้ว
หรือไม่มีไม่รู้พูดไปก่อน
มันใช้ไปแล้วมันใช้ไปแล้ว ทำอะไรเพื่อนฉันทำอะไรเพื่อนฉัน นี่แน่วาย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 
ว้า อย่าทำแบบ
อืม ว้ายน่ากลัวมากอยู่ในนี้ก็ไม่บอก
วาย มาเซลฟี่เซลฟี่เออ
บอกเขาได้
ชิบหายแล้วกู
เนาะ
ไลฟ์ก็ได้ท่าน
มันเอากูเพื่อนมันเอากูอยู่ไหน
ไปไหนดี บ้านสองชั้นบ้านสองชั้นแล้วบ้านสองชั้นหลังบ้านหลังบ้าน
พวกพวกเราเป็นลมไหมเป็นลมแก้เป็นลมกัน โอ้ยเป็นลมโอ้ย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 เป็น
อ๋อ
มาหมดเลยโอ้โห
ลมอ๋อ <laughs>
โอ้โห
หมู อาหารหมู
เป็นลมเป็นลมเฉยๆ
จ้า
เอ๊ะ
ไว้มาหมดเลย
หนึ่งสองสามสี่คำถามคือ
ไว้
ใครปั่น
ไปป่ะ
<laughs> ใครปั่นและถ้าโจด้านไงโจเซฟมา
แล้วก็ทนายจะปั่นยังไง ว้ายนะ
ว้ายปล่อยปล่อยกูปล่อยกู
นะ โย
คุณนาคุณนาคุณนาแม่เหล็กใครอ๋อใครแดกแม่เหล็กกู
ไว้กูไม่
คุณนาคุณนาเออ
ทำไมกูโดนฟรีอ่ะ
คุณนาคุณนาคุณนาแม่เหล็กใครอ๋อใครแดกแม่เหล็กกู
ไว้กูไม่ โอ้ยกูโดนฟรีอ่ะ
ไปแล้วขี่รถไฟไปไม่รอเพื่อนเลย อะไรเนี่ย
ไป
เอาหนึ่งนะชงเหล้าก่อน ชงเหล้าก่อน
ทนายกำลังไปน่ะ
ทนายมีปืนไหม ไม่มีปืนไม่ต้องมาช่วยนะ เออโอเคขอบคุณมาก
ทนายต้องมีปืนด้วยเหรอ
ทนายต้องมีปืนด้วย
ทนายพกปืนเหรอ
ทนายต้องพกปืนนะคะ
ลงข้างถ่าย ไปฮิวค่ะ
ว้ายพี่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 คะพี่คะ
สี่เครื่องตลอดไปเหรอ หืม
<coughs> ไว้กูจะเป็นลมอีกแล้วเป็นลมแดดอ๋อ
ไป ตัวละครไป
พ่อหา
เป็นลมแดดเป็นลมแดดโอ้ย เกตหันหลังมา
อยู่ไหนอ่ะ
หันหลัง
เดินมาอีกเดินมาอีก
ขอเหล้าในขวดแบบสวย
จะตายไม่ได้ ตายปุ๊บตายปั๊บ
มึง อืม เอ่อพ่อมาพ่อมา <laughs> ปล่อยกู
ประตูก้าวเปิดประตูวับเข้าไป
ก้าวเปิดประตูครับ
ประตูวับ
ว้ายไอ้เหี้ยกูอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรกูเนี่ยก้าวเปิดประตูครับ
ประตู ประตูวับ
มามามา กลับค่ะ
อ้ายสวยจังเลย
<laughs>
ไม่อยู่นะคะ ตัวอย่างนี้ก็ไม่อยู่นะคะ
ว้าย
เอ้า ไม่ใช่
ว้ายก็ที่สุดจังเลยอ่ะ
อ้าวไม่ทัน
เขาอยู่ตรงนี้
คุณน้า
ไป
ถึงแม้จะคุ้นเคยแต่ตานี้จะไม่เหมือนเดิม